เบื่ออากาศแบบนี้จังฝนตกนะ
โดนนิดๆหน่อยๆหัวก็เปียกแล้วเนี่ย ไดร์เป่าผม PANASONIC โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Nanoe เอกลักษณ์ PANASONIC ดูแลให้เส้นผมและหนังศีรษะชุ่มชื่นอย่างล้ำลึก ลมทรงพลังเพื่อการเป่าที่แห้งเร็ว และยังมาพร้อมกับสีใหม่อย่างสี Rose Gold ค่ะ ตัวเครื่องปล่อยพลังลมอย่างมีประสิทธิภาพ 1,600 วัตต์ พร้อมเซ็นเซอร์อุณหภูมิขณะใช้เครื่องเป่าผม เพื่อประสบการณ์การเป่าผมที่สบาย พกพาง่ายน้ำหนักเบา ดีไซน์ทันสมัยและกระทัดรัดค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาไดร์เป่าผมที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพขนาดเล็กกระทัดรัดและทรงพลังต้องไดร์เป่าผมจาก PANASONIC หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ